ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษชั้นป.3 โรงเรียนอนุบาลวงศสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศสวัสดิ์
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในเช้าของวันศุกร์ที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2565 นะคะ ในเช้านี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่กันนะคะ เราจะขึ้นหน่วยที่ 8 กันค่ะ เรื่อง Home Sweet Home Home Sweet Home นักเรียนรู้ไหมคะ Home Sweet Home แปลว่าอะไร ใครรู้บ้างคะ Home Sweet Home แปลว่า ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุข ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขนะคะ ในหน่วยนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับห้องต่างๆของบ้านนะคะ และสิ่งของต่างๆที่อยู่ในบ้านสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนคำศัพท์ก่อนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือไปหน้า 170 ค่ะ ไปดูที่ถุงคำศัพท์นะคะ มันจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 29 คำค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
Bedroom bedroom ห้องนอน ห้องนอน Alarm clock alarm clock นาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุก Night table night table โต๊ะข้างเตียงนอน โต๊ะข้างเตียงนอน Pillow pillow หมอน หมอน Blanket blanket ผ้าห่ม ผ้าห่ม Curtain curtain ผ้าม่าน ผ้าม่าน Bed bed เตียงนอน เตียงนอน Bathroom bathroom ห้องน้ำ ห้องน้ำ Sink sink อ่างล้างหน้าล้างชาม อ่างล้างหน้าล้างชาม Bath bath อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำ Toilet toilet ห้องส้วมโถส้วม ห้องส้วมโถส้วม Toilet roll toilet roll ม้วนกระดาษชำระ ม้วนกระดาษชำระ Towel towel ผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว ผ้าขนหนู Living room living room ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก Sofa sofa เก้าอี้นวมยาว เก้าอี้นวมยาว Telephone telephone โทรศัพท์ โทรศัพท์ Television television โทรทัศน์ โทรทัศน์ Lamp lamp ตะเกียงโคมไฟ ตะเกียงโคมไฟ Kitchen kitchen ห้องครัว ห้องครัว Rice cooker rice cooker หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว Stove stove เตาไฟ เตาไฟ Pan pan กระทะ กระทะ Pot pot หม้อ หม้อ Cupboard cupboard ตู้ ตู้ Dining room dining room ห้องรับประทานอาหาร ห้องรับประทานอาหาร Refrigerator refrigerator ตู้เย็น ตู้เย็น Plate plate จาน จาน Garage garage โรงรถ โรงรถ Car car รถยนต์ รถยนต์ มาสรุปงานนะคะที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูในคาบนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ทั้ง 29 คำนะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ รวมไปถึงคำอ่านแล้วก็คำแปลด้วยนะคะ งานที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อ่านคำศัพท์แต่ละคำนะคะ ทั้ง 29 คำนะคะ เป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูมีคะแนนให้ทุกครั้งเลยนะคะ เป็นคะแนนการอ่านให้นักเรียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ